ลืมไปได้เลยค่ะ ฉากที่ถ่ายในแค่สตูดิโอ เบื้องหลัง Behind the Scene Loud Official ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ งานคุณภาพทั้งนั้น งานภาพงานเสียงสถานที่ ทีมงานฉากกล้องมุมกล้องโทนดีภาพสวยให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เรื่องราวตัวหลักนะคะ โดยลิซ่าและลิซ่าอนุบาล และหนุ่มเคนทาโร่พระเอกชื่อดังจากญี่ปุ่นค่ะ หนึ่ง เคนทาโร่ยืนกลางร่มให้กับลิซ่า เอ็นล้มไปหาลิซ่าแต่ตัวเองโดนแดดเต็มๆ พระเอกทั้งในจอและนอกจอมาก สอง นอกจากจะมีซีนหวานแหวว แต่พอเข้าฉากจริงตัวพ่อตัวแม่องค์ลงทั้งคู่ ดูสายตาดุดันทั้งนั้น สาม แฟนๆบอกว่าแปลกดีนะ ดูเบื้องหลังมันมีผลจริงๆเลยนะ ดูไปก็ยิ้มไป พวกเขารักกัน เคนทาโร่ไม่ได้ตายจริง ลิซ่าก็มีความสุข สี่ ทีแรกนึกว่าเป็นมือช่างพี่แต่งหน้า เพราะเห็นแต่มือลิซ่า อ้าว นั่นเป็นมือพี่เคนทาโร่นี่นา ห้า แฟนคลับญี่ปุ่นชื่นชมหนักมาก ลิซ่า Dream อันนาทึงพูดได้อย่างอ่อนโยนเลยว่า ขอบคุณลิซ่าที่เลือกเคนทาโร่มาเป็นพระเอก หก ฉากนี้พี่ไม่ได้อยากเกิดไปเป็นทะเลสาบที่แท้พระเอกหนีลงจากรถค่ะ ฉากเรียกน้ำตาไหลพราก ถ่ายแบบ one shot แบบไม่มีการสั่ง cut เจ็ด มีแหวนสลักคำว่า Dream แปด ฉากนี้ตอนแรกนึกว่ามีคนลากรถที่ไหนได้สรุปลิซ่าขับเองกันเลยค่ะ ลิซ่าสมกับผู้บริหาร Loud Company นะคะ บุญทุ่มขนาดนี้แฟนๆก็อย่าลืมช่วยกันไป stream กันด้วยนะคะ